สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราเข้าครัวทำกับข้าวกันอีกแล้วนะคะ เราจะมาทำผัดหน่อไม้เปรี้ยวใส่ไก่กันนะคะ เครื่องปรุงของเราค่ะนี่นะคะ หน่อไม้ดองของเรานี่จะต้มเอาน้ำออกแล้วนะคะ มันจะได้ไม่ขืนค่ะ เดี๋ยวเรามาตำพริกกันเลยนะคะ ใส่พริกกับกระเทียมค่ะ โขลกให้เข้ากันเลยนะคะ พอน้ำมันร้อนนะคะ ใส่พริกแกงลงไปผัดให้หอมเลยค่ะ หอมมากเลยนะคะ แต่กลิ่นฉุนมากๆเลยล่ะค่ะเพื่อนๆ ผัดไปก็ฉุนไปนะคะ แต่กลิ่นพริกแกงหอมมากๆเลยค่ะ พอผัดได้ที่แล้วก็ใส่ไก่ลงไปเลยนะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ เวลาทำกับข้าวทีเสียงกระทะจะดังมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ พอไก่เริ่มสุกนะคะ ใส่หน่อไม้ดองลงไปเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันเลยนะคะ ปรุงรสด้วยผงนัวนะคะ น้ำมันหอย น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ จะว่าไปเราก็เป็นแม่ศรีเรือนเหมือนกันนะคะเนี่ย <laughs> ทำไปชวนคุยไปจะได้ไม่เบื่อค่ะ แล้วก็ผัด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 นะคะ <laughs> ผัดให้คลุกเข้ากันดีค่ะเพื่อนๆ ใส่ใบมะกรูดใบกะเพราแล้วก็พริกแดงลงไปเลยนะคะ คนให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ เพราะกระทะนี่เป็นเอกลักษณ์เลยนะคะเพื่อนๆ <laughs> อืม ถึงตอนนี้กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมทานแล้วนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ มาทานมื้อนี้ด้วยกันนะคะ กับเมนูผัดหน่อไม้เปรี้ยวใส่ไก่ค่ะ อร่อยอร่อยค่ะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ